อันนี้หนามดำเสริมรากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ250 บาทนะครับ มีไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้มีอยู่ประมาณสัก40 ต้นนะครับ หมอนทองกิ่งกระโดงตอคู่นะครับ ใครมาก่อนเลือกก่อนนะครับ เฉพาะช่วง เดือนเมษายนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็ เป็นใกล้วันสงกรานต์นะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆที่กลับบ้านนะครับ อยากจะได้ต้นไม้ไปปลูกนะครับ วันนี้ก็เลยมีทุเรียนนะครับ หนามดำนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาแบ่งเพื่อนๆนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะได้ไปปลูกนะครับ อันนี้ก็คิดต้นละ200 บาทนะครับ200 บาทเดี๋ยวผมฉีดสีเหลืองไว้นะครับ เพราะว่ามันจะงงนะครับ200 บาทใครมาก่อนก็เลือกเอาก่อนเลยนะครับ ครับ <laughs> สีเหลืองนะครับ200นะครับ ครับรุ่นนี้นะครับ มีอยู่ประมาณสัก40 ต้นนะครับ ใครมาก่อนก็เลือกก่อนนะครับ เสริมรากด้วยนะครับ หนามดำนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่สวยกว่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ต้นสูงต้นใหญ่นะครับ อันนี้ปกติก็ขาย400 500นะครับ อันนี้เอา350นะครับ ถ้าใครมาเลือก เอานะครับ อันนี้จะใช้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ350ครับ สีเขียว หนามดำเสริมรากนะครับ โอ้เขียนผิด
<laughs> ลดราคา
350ครับ
350 นะคะ
ครับอันนี้ผมฉีดไว้เผื่อผมลืมนะครับ แต่ลูกน้องลืม แล้วก็คนซื้อจะได้ดูด้วยครับ350นะครับ สีเขียว อันนี้หนามดำเสริมรากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ250 บาทนะครับ มีไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้มีอยู่ประมาณสัก40 ต้นนะครับ250ครับ รุ่นเล็ก เสริมรากแล้วนะครับ250ครับ แล้วก็มี หมอนทองนะครับสวยๆเดี๋ยวไปดูครับรุ่นนี้ครับ หมอนทองกิ่งกระโดงตอคู่นะครับ ใครมาก่อนเลือกก่อนนะครับ เฉพาะช่วง เดือนเมษายนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ อันนี้คิด400 บาทนะครับ ครับรุ่นนี้400นะครับ แล้วก็หมอนทองรุ่นเล็กนะครับ100 บาทนะครับ จาก120ลดให้100นะครับ แต่ว่ามีนิดเดียวนะครับ อันนี้นะครับ100นะครับ อันนี้ เหลืออยู่แค่20-30 ต้นนะครับผมใครสนใจก็ทักมาที่ เบอร์ 0917938000 นะครับ หรือมาเอาที่ร้านเลยครับ อันนี้ไม่รับส่งทางกรงไปรษณีย์นะครับ มีแต่รถรับส่งขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ